โจทย์ของการแต่งรถของที่ Racespec ก็คือสวยลงตัวใช้งานได้ดียิ่งขึ้นครับ เป็นคนขับรถที่ใส่ล้อเดิมไม่ได้ สมัยเด็กๆก็ไม่ได้มีสตุ้งสตังในการตกแต่งรถยนต์ส่วนมากก็จะเป็นการซื้อหนังสือได้เอาความรู้ตรงนี้ที่ตัวเองเคยมีความชื่นชอบเนี่ยเอามาสร้างเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ แล้วก็ดูแลครอบครัว แล้วก็เติมเต็มความฝันด้วยมีรถที่ไม่เคยคิดว่าชาตินี้จะมีปัญญาซื้ออย่าง Porsche 911 สวัสดีเพื่อนๆอยู่กับดรีม Racespec กับ Racespec Wheel เพื่อนแท้กับรถนะฮะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมรถของพี่ดรีมเอง ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดี ตั้งแต่ซื้อรถ 3 คันนี้มาก็ยังไม่เคยได้ถ่ายรูปร่วมกันทั้ง 3 คันเลย ซึ่งวันนี้ก็เอามาจอดเรียงกันเป็น Power Ranger เลย แล้วก็ขาดอีกหนึ่งสี ซึ่งวันนี้พี่ดรีมจะพาเพื่อนๆมาชมว่าแต่ละคันของพี่ดรีมเนี่ยแต่งอะไรกันบ้าง เพื่อที่จะให้คนที่ใช้รถรุ่นนั้นๆอยู่เอาไว้เป็นแนวทาง ซึ่งรถที่พี่ดรีมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะมี BMW Series 3 G20 ตัว 330i แล้วก็ civic FE ก็คือ Civic 2021 แล้วก็พี่ใหญ่ของบ้านก็คือ Porsche 911 Carrera S รหัสตัวถัง 992 ซึ่งแต่ละคันเนี่ยไม่มีเดิมสักคัน เป็นการตกแต่งเติมความลงตัว แล้วก็เติมสมรรถนะการขับขี่ให้ที่ดียิ่งขึ้น โจทย์ของการแต่งรถของที่ Racespec ก็คือสวยลงตัวใช้งานได้ดียิ่งขึ้นครับ วันนี้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ดรีมด้วยให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีเพื่อนๆที่รักในการแต่งรถได้รับชมเป็นข้อมูลนะฮะนี่เลยไปดูกัน ซึ่งรถบ้านผมเนี่ยต้องบอกงี้ว่าวิธีเป็นคนชอบรถที่มีสีสัน แล้วก็เป็นคนขับรถที่ใส่ล้อเดิมไม่ได้ ไม่ใช่เพราะว่าตัวเองเป็นร้านล้อแม็กซ์นะ แต่ว่าพี่ดรีมเป็นคนที่หลงรักในล้อแม็กแฟชั่นอยู่แล้ว ก่อนที่จะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับล้อแม็กยางรถยนต์เนี่ยก็เป็นคนที่ชอบล้อแม็กแต่งอยู่แล้ว ซึ่งพอได้มาทำธุรกิจในส่วนนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่ามันมาเติมเต็มความฝันในวัยเด็กของเราแล้วกัน สมัยเด็กๆก็ไม่ได้มีสตุ้งสตังในการตกแต่งรถยนต์ส่วนมากก็จะเป็นการซื้อหนังสือ ดูว่าเฮ้ยโอเคเขามีแนวทางการตกแต่งอะไรบ้างมีล้ออะไรมาใหม่ ๆ บ้าง ซึ่งก็เก็บไว้เป็นข้อมูล เก็บไว้เป็นความรู้ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้มาทำธุรกิจเกี่ยวกับล้อแม็กซ์ได้เอาความรู้ตรงนี้ที่ตัวเองเคยมีความชื่นชอบเนี่ยเอามาสร้างเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ แล้วก็ดูแลครอบครัว แล้วก็เติมเต็มความฝันด้วยการมีรถที่ไม่เคยคิดว่าชาตินี้จะมีปัญญาซื้อ อย่าง Porsche 911 โอเค เดี๋ยวไปดูกัน มาดูคันแรกกันดีกว่า นี่เลยฮะ BMW Series 3 G20 ซึ่งคันนี้เป็นตัว 330i นะเพื่อนก็คือเป็นตัวเบนซิน ราคาคันนี้ตอนซื้อมาก็ 3 ล้านต้นๆ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว CBU หรือตัวประกอบนอก ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว ตอนนี้คือเขาจะทำตลาดเป็นตัวประกอบในประเทศ ก็คือเป็นตัว 330D ดีเซล 330e ตัว Plug-in Hybrid แล้วก็ตัว M340i ซึ่งเป็นตัวแรงที่สุดในตัวถัง G20 จริงๆ แล้วพี่ดิมเคยคิดว่าจะรอนะ เพราะว่าจริงๆอยากได้ M340i แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ก็เลยตัดสินใจซื้อคันนี้ก่อน ซึ่งรถเดิมเนี่ยเป็นสีขาว แต่ตอนนี้มันทำการเปลี่ยนสีแล้ว ใครที่ติดตามช่องพี่ดิมอยู่ก็น่าจะรู้ว่าพี่ดิมเปลี่ยนสีโดย Peelable Car Paint หรือว่าเป็นการทำสีโดยที่สามารถลอกได้เทคโนโลยีการทำสีแบบนี้พี่ดิมบอกว่าสุดยอดสวยมากๆ ใสมากๆ จะเห็นได้ว่าความเงาความวาว มันใกล้เคียงสีจริงมากๆ มันเงากว่าสีจริงอยู่ด้วยซ้ำเวลาพี่ดิมพูดเนี่ย พี่ดิมไม่ได้รับสปอนเซอร์จากใครใด ๆ ทั้งสิ้น กลั่นมาจากประสบการณ์การใช้งานจริง ๆ ไม่ได้มีการอวย แต่ว่าพี่ดิมก็ต้องบอกข้อมูลเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ใช้ในการตัดสินใจทุกอย่างนะครับ มีข้อดีข้อเสียโดยเฉพาะการเปลี่ยนสีรถ ซึ่งข้อดีของการเปลี่ยนสีแบบนี้คือได้สีที่เหมือนสีจริง เผลอๆเงากว่าสีจริง แต่ข้อเสียก็คือใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยนาน ใช้คล้ายการกลับสีจริงๆ ก็คือรายละเอียด detail อาจจะต้องมีการเก็บรายละเอียดบ้าง เพราะฉะนั้นคือตัวนี้มันเหมือนงานฝีมือ เพราะว่ามันไม่ใช่ฟิล์มที่แผ่นมาแล้วติดลงไปในรถ มันเป็นการพ่นเหมือนพ่นสีจริง เพราะฉะนั้นคือในซอกจุดมุมต่างๆ อาจจะมีการต้องเก็บรายละเอียด ซึ่งการใช้เวลาในการเก็บรายละเอียดแต่ละครั้งเนี่ยก็ใช้เวลาหลายวันอยู่ ถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนสีรถ แล้วอยากให้ detail ใกล้เคียงสีจริง เพื่อนๆต้องให้เวลานะครับ เวลาสำคัญในการทำรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่กระทั่งในการทำช่วงล่างล้อยาง หรือจะเป็นระบบเบรกหรือการแต่งรถต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยมี detail มีรายละเอียด เพราะฉะนั้นคือการที่ใครจะมาตกแต่งรถเนี่ยพี่ดิมย้ำเสมอว่ามาแต่เช้ามาก่อนทำก่อน ไม่อยากให้ลูกค้าเวลามาที่ร้านแล้วแบบพี่ครับรีบครับผมต้องทำรถแล้วไปธุระคือมันจะทำให้เป็นการเร่งงาน แล้วทำให้งานที่ออกมาเนี่ยมันไม่ดีที่สุดพี่ดิมอยากให้ทุกคนเนี่ยเวลามาแต่งรถแล้วเนี่ยได้รถไปใช้งาน แล้วก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นให้เวลาพี่ดีมให้เวลาทีมงานนิดนึงในการดูแลรถของเพื่อนต่อไป สีนี้เป็นสี Fire Red ก็คือเป็นสีส้มอมแดง แดงอมส้ม ใครจะมองเป็นสีแดงก็แล้วแต่ หรือจะมองเป็นสีส้มก็แล้วแต่ จริง ๆ แล้วก็มันก็คือผสมกันนั่นแหละ สีตัวนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีเบอร์ตรงของ BMW แต่ว่ามันเป็นสีของ Ferrari ซึ่งมันเป็นสี Rosso Corsa ซึ่งเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าทำการ custom ด้วยการหยอดสีเหลืองลงไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันแบบอมส้มนิดนึงออกมาแล้วแบบโหโดนใจสุดๆ ส่วนล้อนะครับพี่ดิมใส่เป็นล้อ BC Forgede ซึ่งล้อเนี่ยที่ร้านเนี่ยก็จะคันนี้ก็จะเปลี่ยนไปหลายชุดแล้ว แต่ชุดนี้เป็นชุดที่ชอบมากแล้วก็ลงตัวมากๆ ก้านเป็นสี blush gray นะฮะจะสีออกเทาๆ ล้อเนี่ยเป็นการกลึงขึ้นมาล้อ Forged แท้อย่าง BC Forged เนี่ยก็คือจะเป็นล้อที่ใช้อลูมิเนียม 6061 ในการผลิตเป็นการกลึง CNC ขึ้นมาเป็นก้าน แล้วก็ blush ให้มันเป็นสีเงิน แล้วก็พ่นด้วยแลกเกอร์ที่เป็นสีเทาลงไป มันก็จะแบบมีความเหลือบของแสง ส่วนขอบเนี่ยเป็นสีดำเงา เพื่อให้ก้านเนี่ยมันลอยขึ้นมาเลย เพราะว่าพอขอบดำเงารัดด้วยยางล้อมันจะดูโดดเด่นมากเลยฮะ มันเหมือนล้อที่มัน ลอยออกมาซึ่งแบบสวยมากชอบมาก ยางหน้าใช้ขนาด 225 35 20 ยางหลังเป็น 25 30 20 นะครับช่วงล่างเป็น KW 3 สำหรับตัวนี้เป็นโช้ค street use ที่ดีที่สุดในรถยุโรปผมการันตีเลย ใครที่ชอบเรื่องความนุ่มนวลขับสบาย ขับขี่ในย่านความเร็วก็ยังมั่นใจมีความนุ่มเป็นทุนเดิม character ของ KW 3 ถือว่าเป็นที่สุดของโช้ค street use ที่เหมาะกับถนนคนไทยมากๆ และที่สำคัญที่นี่ติดตั้งโช้คได้ถูกต้องและดูแลเพื่อนๆได้ตลอดการใช้งาน แล้วก็โช้คตัวนี้รับการยาวนาน 2 ปีฮะเดี๋ยวข้ามคันนี้ไปก่อน เพราะว่าคันนี้ไม่ได้รีวิวนานแล้ว น้องฟ้าไมอามี่ตัวนี้เป็นฟิล์มกันรอย การเปลี่ยนสีเหมือนกันคันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนสีแบบเป็นฟิล์มไม่ได้เป็นพ่นนะ ตัวนี้เป็นการติดฟิล์มกันรอยในปกติน้องจะเป็นฟิล์มใส ใครที่อยากจะไปดูคลิปฉบับเต็มจะขึ้น pop-up ให้ไว้ แล้วก็ไปกดดูกันว่าการทำสีแบบนี้เป็นแบบไหน ซึ่งตัวนี้เป็นฟิล์มกันรอยที่เป็นฟิล์มสี ซึ่งตัวนี้เป็นสีไมอามี่ blue ชอบมากๆมีคนถามพี่ดิมบ่อยว่าส้มจี๊ด
Yes.
G20 น้องฟ้าไมอามี่ civic FE อันไหนเงากว่ากัน ก็ต้องบอกว่า G20 เงากว่า เพราะว่า G20 มันเป็นงานพ่น ส่วนฟิล์มตัวนี้ก็ถือว่าเงากว่าสติกเกอร์ทั่วไป แต่ว่าก็อาจจะยังไม่เงาเท่ากับรถที่มีการเคลือบแก้ว เคลือบเซรามิกมาแล้ว แต่จริง ๆ มันสามารถเคลือบได้ด้วยนะ ตัวนี้แล้วก็เป็นสีโทนที่ชอบมากๆนะครับเป็นฟ้าอมเขียว หรือฟ้าไมอามี่ของ Porsche นั่นเอง พี่ดิมเคยอยากได้ Porsche สีนี้นะ แต่ว่าด้วยความที่ทาง Porsche เนี่ยเลิกผลิตไปแล้ว ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นสีเหลือง จริงๆก็ชอบสีเหลืองอยู่เหมือนกัน ซึ่งพอออก Civic FE มาก็เลยโอเคตัดสินใจทำเป็นสีนี้แหละ ส่วนนี้คนถามตรงนี้บ่อย กระจังหน้าเท่าไหร่ครับ อันนี้ไม่ใช่กระจังหน้านะครับ ด้วยความที่รถพี่ดิมเป็นสีดำพี่ดิมก็ wrap ให้มันเป็นสีฟ้าเฉพาะด้านบน ตรงนี้เราก็จะเหลือไว้ให้มันเป็นสีเดิม มันก็จะดูเหมือนมีกระจัง แล้วก็มันก็จะดูลงตัวยิ่งขึ้นนะ ตอนนี้ก็ติดตั้งลิ้นหน้าไปแล้ว
Yes.
มูลค่าประมาณ 8,900 นะครับ แบบบาง pure carbon ตอนนี้ล้อคันนี้ก็ใส่เป็น C8 ตัวนี้แท้เบิกใหม่ 18x8.5 Offset 30 ยาง AD08 Yokohama 235 48 นะครับ แก้มอิ่มๆ ตั้งๆ เบรก Endless Monoblock หน้าหลัง ช่วงล่าง RSR Best I ก็คันนี้จริงๆ เพื่อนๆ ก็น่าจะเห็นมันคร่าวๆไปแล้ว เบาะ Recaro CS เบสเซ็ตการตกแต่งของคันนี้ก็น่าจะประมาณสัก 7-8 แสนนะครับ อาจจะมีเพิ่มในส่วนต่างๆ อีกเล็กน้อยอ่ะมาดูที่พี่ใหญ่ของบ้านกัน ซึ่งตอนนี้ถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มีฮะ side skirt ปกติแล้ว Porsche เนี่ยจะไม่มี side skirt ตรงนี้ยื่นๆตรงนี้มาให้ตีต้องกด option ประมาณ120,000นั่นเพื่อน แค่นี้ชิ้นแค่นี้120,000นะครับ ซึ่งตอนที่พี่ดิมซื้อรถมาเนี่ยมันไม่มีก็เลยสั่งเพิ่มเติม แล้วก็นอกเหนือจากนี้คันนี้ก็จะมี wrap ฟิล์มกันรอยจากทางเบาฟุ้ง ซึ่งจะ wrap รอบคันเลย จริงๆ wing หลังเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะพี่ดิม wrap ให้มันเป็นสีดำเงา เพื่อให้มันดูตัดกับรถนิดนึง ตัว side skirt ก็ wrap ให้มันเป็นสีดำเช่นเดียวกัน แล้วก็ลิ้นหน้า wrap ให้เป็นสีดำเพิ่มความดุดันให้กับคันนี้ บอกเลยว่าชอบมาก ซึ่งตอนนี้ฟิล์มกันรอยของทางเบาฟุ้งนะครับก็มีจัดจำหน่ายแล้ว แล้วทาง Racespec ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ สามารถนัดติดตั้งได้ ฟิล์มกันรอยของบาฟุ้งเนี่ยมันสามารถกันสะเก็ดหินรอยขีดข่วน โดยเฉพาะรถที่มีแรงม้าสูงๆ เวลาเราเจอสะเก็ดหินมาโดนฝากระโปรงเราเนี่ยมันก็สามารถรักษารถของเราสำหรับคนรักรถเนี่ยมันต้องมีจริงๆอ่ะสำหรับฟิล์มกันรอยในรถระดับซูเปอร์คาร์ซึ่งราคาในการติดฟิล์มกันรอยตัวท็อปอย่างบาฟุ้งตัวแพลตินัมนะครับที่มีความหนาถึง 220 ไมครอนเนี่ยราคาอยู่ประมาณสัก 120,000ถึง140,000เนาะโดยประมาณ สิ่งที่พี่ดรีมเติมเสริมลงไปใน Carrera S 992 ตัวนี้ก็คือล้อขนาด 21 นิ้ว ทั้งหน้าและหลังปกติแล้วติดรถมาเนี่ยล้อหน้าเนี่ยจะเป็นขอบ 20 นะครับล้อหลังเป็นขอบ 21 แต่พี่ดรีมอยากให้มันเต็มซุ้มทั้งหน้าและหลังเลยก็เลยเลือกเป็น 21 ที่ล้อหน้า จริง ๆ แล้วตอนแรกใจอยากจะเปลี่ยนเป็นหลังเป็น 22 ด้วยซ้ำแต่ว่ารู้สึกว่าแก้มมันน่าจะบางไปก็เลยเลือกเป็นไซส์ 21 เหมือนเดิม ซึ่งสั่งตัดพิเศษมาฮับกลางเนี่ยใส่กับฝาของเดิมของทาง Porsche ได้เลยล้อแม็กพร้อมยางชุดนี้ก็ประมาณสัก 260,000 270,000 ประมาณนี้ แต่สวยมากๆครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า SCA 192 จะซ่อนหมุดนะตัวนี้ก้านเป็นกันเมทัลลิกขอบเป็นดำเงาแม่ นะครับรสนิยมผมนี่มันได้จริงๆเลยนะ เลือกล้อแต่ละชุดให้รถตัวเองนี่ก็แบบหล่อๆทั้งนั้นโคตรโม้เลย <laughs> ก็บอกแล้วนะครับพี่ดรีมเป็นคนที่หลงรักในล้อแม็กเราจะมี sense ในการเลือกล้อแม็กให้มันลงตัวกับรถของแต่ละคันได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นคือใครที่แบบอยากจะได้ล้อแม็กสักชุดหนึ่งเอาไว้ใส่รถของเพื่อนๆเนี่ยก็แวะเข้ามาคุยกันได้เลย ที่นี่มีของครอบคลุมทุกงบประมาณรถบางรุ่นที่หาสเปคยากๆก็สามารถสั่งตัดสั่งผลิตได้รายละเอียด detail เนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะสินค้าล้อแม็กไม่ใช่สินค้าออนไลน์เพราะฉะนั้นคือการที่คุยในโทรศัพท์แล้วเนี่ยจะมาเปลี่ยนเลยเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับเพราะว่าสินค้าทุกวันนี้มันมีค่อนข้างหลากหลายมีเกรดบางอย่างเนี่ยนะฮะมันต้องใส่ใจเรื่องคุณภาพไม่ใช่แค่เรื่องราคาอย่างเดียวไว้วางใจเราก็แวะเข้ามาคุยกันเพื่อนๆเนาะทั้ง3คันรถที่บ้านรักทุกคันใช้ทุกคันเพราะว่าแต่ละคันก็มี character การใช้งานที่แตกต่างกันออกไป Porsche เนี่ยเอาไว้แบบยามที่เรารู้สึกว่าอยากจะมีความสนุกเร้าใจ Civic FE เป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้งานทุกวันอย่าง BMW Series 3 G20 พี่ดรีมก็ใช้สลับกับ Civic เพราะว่าเป็นรถที่ชอบมากๆแล้วก็ขับดีมากๆส่วน Porsche ขับมากก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าเวลาไมล์มันขึ้นแล้วเดี๋ยวราคามันตก
เดี๋ยวราคามันตก
เพราะนั้นเราก็เน้นจอดแล้วก็ให้ลูกค้ามาดูเพราะจริงๆส่วนมากก็จะจอดอยู่ที่ร้านด้วยนะโอเคประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของรถแต่ละคันของพี่ดรีมกันบอกเลยว่าอยากจะหล่อแบบนี้ต้องแวะมาที่ Racespec งบเท่าไหร่มาคุยกันนะฮะแต่งรถแบบมี taste มีคุณภาพแวะมาที่ Racespec แน่นอนครับมาเจอกันที่ร้านครับเหมือนเดิมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วสุดท้ายคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับสวัสดีครับ